โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าจะมาทำคลิปอะไรใช่ไหมเออ ก็จะขอเกริ่นว่าก็คือ มีหลายๆท่านเลยที่แบบว่าถามเข้ามาที่สอบถามเข้ามานะว่า เออ เขาบอกว่าดิวพี่ครับ ว่าชุด ลิคท์อาเมอร์ กับชุด ชเวลเมอร์ อัพเนี่ย คือสำหรับสายซามูไรนะ ย้ำว่าสำหรับสายซามูไรนะที่เขาถามมันเข้ามาก็ ชุดไหนมันดีกว่ากัน และชุดไหนมันสามารถป้องกันเราได้ และชุดไหนมันสามารถเอาไปทำเซตแทงได้นะ และชุดไหนมันสามารถเสริม critical แล้วเสริม damage ให้เราได้นะครับ ก็คลิปนี้จะมาตอบคำถามแล้วก็จะมาทำให้ดูในคลิปเดียวเลยเนาะ ถ้ามันมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยสบายเลยแล้วก็เบอร์เบอร์นะ แล้วก็เวลาก็ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ ก็ จะ อธิบายให้ฟังแล้วก็จะทำให้ดูเลยนะว่า ทดง่ายคือทดสอบให้ดูอะ ว่าอะไรมันดีกว่ากันนะครับ ก็ ชุดผมมีแหละชุด ลิคท์อาเมอร์ กับชเวลเมอร์ ก็คือ ลิคท์อาเมอร์ อันนี้ผมก็เอาไปอัพแล้วก็ยัดเป็นมากอนจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดาวอย่าไปสนใจมันนะ ดาวมันไม่ค่อยอะไรหรอก ก็ ชุดชเวลเมอร์ อันนี้ผมก็ไป drop มาแล้ว ก็เอาไปอัพแล้วก็เอาไปยัดมากอนจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ผมจะ ขอใส่เป็นชเวลเมอร์ก่อนนะ ก็คือชเวลเมอร์ ขออ่าน option ชเวลเมอร์ก่อนชเวลเมอร์อัพแล้วนะครับ ก็ option ก็จะโจมตี critical บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ติด auto skill บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วี ไอ ที ก็คือเลือดเนี่ยนะบวก เจ็ด หน่วยนะครับ skill delay ลบ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะครับ เมื่อป้องกันมีโอกาสตอบโต้นะครับ ก็อันนี้คือ option ของชุดที่อัพแล้วนะครับ ก็ ต้อง ใส่เออก็ใส่ แล้วก็จะ ไปตีให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวก็ ขอใส่เซต buff ก่อน คือ delay ซามูไรของผมมันจะช้าหน่อยเนาะ ทุกคนอย่าอย่าเพิ่งหัวร้อนนะ อันนี้ขอ buff ก่อน ขอ buff ให้หมดก่อนเด้อ โอเค buff เสร็จแล้วก็ใส่เป็นชุดชเวลเมอร์เลย ก็จะตีให้ดูเลยนะ พอจะตีมาไม่เกิดอีกอ่ะเกิดแล้ว อันนี้นะ อันนี้ผมใส่เป็นชุดชเวลเมอร์นะครับ อ่ะโอเค ก็ ชุดชเวลเมอร์ก็ตีประมาณนี้นะ ก็คือ auto ออกบ้างไม่ออกบ้างก็เป็นเรื่องปกติของซามูไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวตีให้ใหม่ให้ดูอีกที ผมก็จะใช้ลาเมียเป็นที่ดูดเลือดนะ โอเค ผมก็จะประมาณนั้น โอ้โอ้โอ้เครื่องกดไม่ติดอะปัญหาอีกอะ โอเค เดี๋ยวตีใหม่ ตีใหม่ ตีใหม่ อ่ะ ครั้งนี้ทุกคนดูนะ ตั้งใจดูนะ โอเค อ่ะ อันนี้ผมจะไม่กดยากดเลยนะ ขอกดยาหน่อยกันเดี๋ยวแตก โอเค auto skill ก็ออกรัวๆนะครับ ก็ อันนี้คือใส่ชุดชเวลเมอร์นะครับ ชุดชเวลเมอร์ก็จะประมาณนี้ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวขอลองใส่ชุดลิกอาร์เมอร์แล้วกัน ไป ลิกอาร์เมอร์เลย เดี๋ยวรอ buff ก่อนดีกว่า รอ buff ชินปูจิไลก่อน โอเค โอเค buff เสร็จแล้วก็ใส่เป็นลิกอาร์เมอร์นะ ก็คือทุกคนสังเกตนะเมื่อกี้ที่เราใส่ชุดชเวลเมอร์นะ คือม้ามันจะตีแล้วเข้าเยอะมาก แต่คือพอใส่ชุด ลิกอาร์เมอร์เนี่ย ลิกอาร์เมอร์เนี่ยคือม้ามันจะตีแล้วเข้าน้อยมากเลยนะ ก็คือบางทีมันก็ไม่เข้านะ อะไรเงี้ย ไอ้หวานแหกกูโดนอีกแล้ว โอเค ก็คือ auto ของใส่ชุดลิกอาร์เมอร์มันก็ออกนะ ก็ออกค่อนข้างที่จะดีแต่ damage จะน้อยกว่านะครับ ก็คือ เอาง่ายๆก็คือคลิปนี้สรุปเลยดีกว่า ก็คือสรุปตามสภาพที่ทุกคนเห็นน่ะ ก็คือ ใส่ชุดชเวลเมอร์ถามมัน ได้ damage เยอะกว่าไหม มันก็ได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่านี่ผมบอกนะ มันได้เยอะกว่าก็จริง แต่ ความถึกของตัวซามูไรเนี่ย ของตัวเราเองเนี่ย มันจะได้น้อยกว่าชุดลิกอาร์เมอร์นะ เพราะว่า option ของชุดลิกอาร์เมอร์ก็ ทุกคนก็อ่านเอานะ ดี อี เอฟ และ เอ็ม ดี อี เอฟ เพิ่มขึ้นตามเวล ก็คือเวลยิ่งเยอะคุณยิ่งถึก ต้านทานอาวุธเวทบวก สี่เปอร์เซ็นต์ delay ลบ ศูนย์จุดห้า เมื่อป้องกันมีโอกาสลบ delay นะครับ ก็ option ของชุดมันก็บอกตรงๆตัวแล้วอะว่า ก็คือพวกจอมดาบก็จะใส่ชุดลิกอาร์เมอร์อัพกันนะครับ ก็ก็คือชุดเนี้ยลิกอาร์เมอร์เนี่ยผมแนะนำเอาไปใช้สำหรับแทงค์ดีกว่าเนาะ ก็คือ เออ ก็แทงค์เอาไปใช้สำหรับแทงค์ดีกว่าเนาะ ส่วนชุดชเวลเมอร์เนี่ย option มันก็ บ่งบอกไปเต็มตัวเลย มันสามารถ มันแบบว่าบ่งบอกเลย option มันก็คือแบบว่าไปทางคีอะ ไปทาง critical อย่างนั้นอ่ะ ก็คือโจมตีคีอย่างนั้นอ่ะ อืม ก็ ชุดนี้มัน มันชี้ไปทาง damage มากกว่านะ อันนี้คือจากที่ลองมาแล้วก็จาก นั่นแหละ จากที่ลองมากับตัวมันค่อนข้างไปทาง damage นะ ก็คือ auto มันก็มี สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเปรียบเทียบให้ใส่ชุดชเวลเมอร์กับชุดอีลาเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ ชุดอีลาดีกว่านะ เพราะว่าชุดอีลามันจะได้ เอ ที เค แล้วก็ auto ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ อัตรา critical บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลบเวท บวก ห้า อันนี้คือ option ถ้าเอาเวลเฉยๆจะเอาเวลก็คือผมแนะนำไปใส่อีลาดีกว่าเนาะ แต่จะใช้แต่จะใช้ชเวลเมอร์ก็ใช้ได้ก็ไม่ว่ากัน แต่เปรียบเทียบ ลิคอาร์เมอร์กับชเวลเมอร์เนี่ย อันนี้ผมตอบเลยก็คือ ลิคอาร์เมอร์ผมแนะนำไป ใส่เอาไว้ลงบอสดีกว่าเนาะ เออทำเป็นเซตลงบอสเซตแทงดีกว่า ส่วนชุดชเวลเมอร์ผมก็แนะนำเอาไปแบบว่า เอาเป็นเซต damage ดีกว่าเนาะ เอาไปใช้แบบบางคนอาจจะเอาไปใช้ลงบอสก็ได้ อันนี้ไม่ผิดไม่ห้ามนะแล้วแต่คนเลยนะ เดี๋ยวบางคนจะเลือก ใช้ชเวลเมอร์ทั้งเซตแท้งเซต ตีบอสตีมอนตีเวล ผมก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ส่วนตัวผมนะก็คือ ซามูไรสามารถใช้ได้ทั้งสองชุดนะครับ ลิคอาร์เมอร์กับชุดชเวลเมอร์นะ คือไม่ผิดแล้วก็ไม่ถูกนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งสองชุดนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันเท่านี้แหละ คลิปนี้ก็ ถ้ามีสาระก็ ขอบคุณครับ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมถ้ามันมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
Kick.